ทุกข์ ก็คือความทุกข์ตัวเนี้ยมันมีมา มันมีมาตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อท้องแม่แล้วอาการหิวอาการอยากเนี่ยใช่ไหม ฉะนั้นคนที่รู้แจ้งจิตเนี่ย เขาเขาเขาไม่ยึดในระบบเวทนาสัญญาสังขารละแต่ขันธ์ห้าที่เป็นทุกข์เป็นทุกข์ก็คือองค์หลักใหญ่ๆภาษา ที่เรามองเห็นที่เราได้กลิ่นได้รส ทางโลกแล้วก็เราก็ต้องมีปัจจัยในการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพราะว่าเป็นเทวดาเป็นหมูเป็นหมาเป็นวัวเป็นควายเป็นอะไรทุกคนต้องอัดได้อัตภาพความหิวต้องใช้ปัจจัยเนาะ ใช่ไหมล่ะเราต้องหาปัจจัยและทีนี้อาชีพเสริมของผมนิดๆหน่อยๆอยู่หมู่บ้านนี้ก็คือการนวด วันนี้ก็เป็นนวดเส้นให้คนแก่มาคนแก่ก็ให้มาแค่นี้ผมบอกไม่ต้องให้แกก็ให้มา นี่นวดสองสามคนนั่นนะกว่าจะได้คนละร้อยคนละร้อยนวดสามชั่วโมงนั้นนะ เข้าใจไหมแต่ผมบอกผมไม่เอาตังค์แต่เขาก็ให้แค่นี้ผมให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ มันจะได้ไปทำบุญกฐินพระป่าพรุ่งนี้ด้วย แล้วก็ใครที่อยากจะร่วมบุญก็พรุ่งนี้เช้าก็ได้พรุ่งนี้เช้าก็เปิดไลฟ์สดวันนี้ไม่น่าจะเปิดไลฟ์ละสองทุ่มครึ่งละ ฉะนั้นต้องมีปัจจัยคือความทุกข์หลักใหญ่ๆก็คือทุกขสัจที่เรามองเห็นได้ยินได้กลิ่นได้รสได้ประสาทตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไม่มีปากนะขณะที่เราใช้อริยสัจสี่นั้นมันเกิดทุกขสัจจิตเกิดดับเรียบร้อยได้ไงสมาธิแปลว่าที่เราเห็นจิตเปลี่ยนเกิดดับนั่นไงเห็นไหมเวลาเราปวดขี้ปวดท้องเรามีสติเรามีปัญญาแล้วไงฉะนั้นปัจจัยทรัพย์เราก็ต้องมีไงคือประจอบประกอบอาชีพสุจริตอย่างนี้ไงเขาขายมาแปดอย่างนี้ไงไม่ใช่ไปทำธุรกิจสีเทาอย่างนี้ไงไม่ใช่ไง เข้าใจไหมความทุกข์ต่างก็คือความทุกข์ของมนุษย์ก็คือต้องมีปัจจัยสนองเลี้ยงปากเลี้ยงขันเนี่ยไม่มันเราไม่ใช่หมูหมากาไก่ไงเราก็ต้องแยกสมมุติใช้สมมุติให้เป็นอย่างนี้ไงเข้าใจที่ผมคุยไหมก็อนุโมทนาบุญสาธุในค่าแรงวันนี้ นวด ผมเป็นนวดให้คนแก่คนหนึ่งดูแล้วมันมันคุยประกาศไปเลยไปเรื่อยเลย บอกผมนวดดีนวดเส้นดีนวดจนหายเลยเขาบอก ดีเขาก็เลยอยากจะจ้างให้นวดดูก็เลยไปนวดให้เขาดูตั้งแต่ตอนห้าโมงละ ขอบคุณครับ